นี่ค่ะ เหรียญโปรยทานของเรารูปแบบสวยๆอย่างนี้นะคะ สวยมากเลยทำง่ายด้วยนะคะ ใช้ริบบิ้นน้อยนะคะ ทำง่ายมาก
สวัสดีค่ะ ง่ายๆสไตล์แป้นมาแล้วนะคะ วันนี้แป้นจะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นรูปดอกไม้สวยๆอย่างนี้นะคะ สวยๆเลย ทำง่ายมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ และเราก็จะมาดูนะคะว่าอุปกรณ์ของเราวันนี้มีอะไรมั่งนะคะ หนึ่งมีไม้บรรทัดนะคะ สองคือริบบิ้น สามคือตังไกเราจะมีตังไกอยู่สองแบบนะคะ ตังไกตัดกับตังไกซิกแซกค่ะ ถ้าเกิดใครมีก็เยี่ยมเลยนะคะ แล้วก็มีเหรียญนะคะ เราก็จะตัดริบบิ้นนะคะ ยาว ยี่สิบห้า เซนนะคะ ใช้สี่เส้นนะคะ ใช้ริบบิ้นน้อยมากเลยนะคะ งานนี้และสวยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ตอนที่หนึ่งนะคะ เราตัดริบบิ้นมาแล้วนะคะ ยี่สิบห้า เซนนะคะ แล้วเราก็มาตัดหัวตัดท้ายก่อนค่ะ เพื่อจะได้สอดได้ง่ายๆนะคะ พอเราตัดอย่างนี้ปุ๊บ พับลงมานะคะ ประมาณสิบเซนค่ะ เราวัดด้วยมือก็ได้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็กดเลยค่ะ กดให้เขาเป็นรอยเลยนะคะ เพื่อเราจะได้ทำฐานสีได้ง่ายนะคะ เส้นที่หนึ่งนะคะ จับลงมาเลยค่ะ เอาเส้นยาวอยู่ข้างล่างนะคะ เส้นที่สองจะใช้เส้นสีเหลืองนะคะ คล้องไปเลยค่ะ แล้วก็เส้นที่สามนะคะ คล้องขึ้นมา เป็นอย่างนี้นะคะ เส้นที่สี่นะคะ แป้นจะจับเส้นยาว จับเส้นยาวมา แล้วก็พลิกมาด้านหลัง ใส่ด้านหลังก่อนค่ะ แล้วก็ดึงค่ะ เอาเส้นสั้นนะคะ ใส่มาด้านหน้า แล้วก็ดึงให้กระชับค่ะ
พอเราดึงให้กระชับปุ๊บ เราเอาเหรียญวางเลย เลยค่ะ พอเราเอาเหรียญวางปุ๊บ เราก็ มาเก็บเหรียญกันเลยค่ะ เส้นแรกลงมาข้างล่าง เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง และเส้นที่สี่ นะคะ ทับเส้นที่สาม มันเป็นอย่างนี้แล้ว แล้ว เราก็จะสอดเก็บริบบิ้นนะคะ พอเราสอดเก็บริบบิ้นปุ๊บ เรากดให้เขากระชับนะคะ พอเรากดเขากระชับเสร็จแล้วพลิกมาด้านหลังค่ะ และเราก็จะมาเก็บริบบิ้นไม่ให้เหรียญหล่นนะคะ เราเก็บริบบิ้นไม่ให้เหรียญมันหลุดนะคะ สอดเลยค่ะ สี่มุมนะคะ พอเราสอดครบแล้วนะคะ เราจับให้เขากระชับอีกทีหนึ่งนะคะ และเราพลิกมาด้านหน้าเลยค่ะ และเราจะมาเริ่มทำ ขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ เราเอาเส้นข้างบนนะคะ จับลงมาข้างล่างไปด้านข้างอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเส้นนี้เก็บ <laughs> ก่อนบัง เส้นข้างบน เส้นข้างบน จับลงมานะคะ แล้วก็พลิกไปด้านข้าง แล้วก็มาสอด ด้านข้างตรงนี้นะคะ ดึงเลยค่ะ ทำเส้นต่อไปเลย เส้นต่อไปเลยนะคะ จับลงมา ไปด้านข้าง พลิกไปด้านข้างนะคะ แล้วก็วก ลงมา สอดด้านข้างค่ะ จับ ลงมา ไปด้านข้าง นะคะ แล้วก็จับวกมา ใส่ ทำอย่างนี้สี่มุมเลยนะคะ แล้วก็เส้นต่อไปนะคะ มันจะมีเส้นข้างบนลงมาข้างล่างก่อน แล้วเอาเส้นตรงนี้นะคะ ทำเหมือนกันเลยค่ะ ไปด้านข้าง นะคะ แล้วก็จับ สอด ด้านข้าง เราจะทำอย่างนี้สี่มุม เพราะว่าเราจะเอาเส้นอะไว้เอาไว้อยู่ตรงกลางนะคะ เสร็จแล้วเรามาเริ่มขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ เส้นข้างบนลงมาข้างล่างก่อนค่ะ และเส้นนี้นะคะ ไปซ้ายไปขวา เส้นที่อยู่ซ้ายเอากลับไปขวาหรือว่าจับไขว้มาอย่างนี้นะคะ และตอนเนี้ยเราจับขึ้นมาวกมาหาตัวนะคะ วกมาหาตัว แล้วก็เสียบค่ะ พอเราเสียบปุ๊บ เราเอานิ้วโป้ง วางไว้ตรงนี้นะคะ จะได้เป็นดอกตูมนะคะ อย่างนี้ค่ะ อันต่อไปนะคะ เส้นข้างบนลงมาข้างล่าง เส้นนี้พลิกมาด้านข้างนะคะ และพลิกข้างบนมาหาตัว เสียบค่ะ พอเราเสียบปุ๊บ เอานิ้วโป้งวาง นี่นิ้วโป้งวาง เพื่อจะเป็นตัววัดนะคะ ไม่ให้เขาหล่นนะคะ เส้นต่อไป เส้นข้างบนลงมาข้างล่าง เส้นนี้พลิกไปด้านข้างนะคะ มาด้านข้างเสร็จแล้วปุ๊บ วกมาข้างบนเข้ามาหาตัว แล้วก็สอด เอานิ้วโป้งวาง ดึงเท่านี้ เส้นสุดท้ายนะคะ ทำเหมือนกันเลยค่ะ วกเข้ามาหาตัวก่อน แล้วเสียบค่ะ นิ้วโป้งวาง สวยไหมเอ่ย เราก็จะจับขึ้นจับลงได้เลยนะคะ ตอนนี้เป็นดอกที่สวยมากเลยนะคะ เสร็จแล้วเราเอากรรไกรซิกแซกมาตัดด้านข้างเลยค่ะ เป็นไงคะ ง่ายไหมเอ่ย สวยมากเลยนะคะ ถ้าเกิดใครถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็นด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวยมาก